ไม่เอามันให้บนรถได้นายไม่ต้องลงมาหรอก
อ่า
นายโอนมาโอนมาเอาโทรศัพท์โอนตังมา
ในเลขอะไรในเลขอะไรก่อนในเลขอะไรดีกว่า
นายอย่าเหลี่ยมเรานายเหลี่ยมเราไม่ได้หรอกฮะเราเหรอ
ไม่เราไม่ได้เหลี่ยมในเลข
ไปเลยอย่ามาใกล้
อะไรอะเลขอะไร
1984 1984
ไม่ 1984 19เอ้ยเรากดมอบเงินไม่ได้อ่ะ
โอเค เอามา500พอเอามา500พอ
ไม่ได้ เรากดมอบเงินไม่ได้ฮัลโหลเราเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เอง
เอามา500พอนม แล้วเราจะเอารถให้นาย
ไม่เรา
อ่า
ไม่ได้เดี๋ยวนายเราเพิ่งเข้ามาเนี่ย
นายอย่าตุกติกเราเลยเราขอร้องเถอะเจ๋งไหม
โอ้ยแต่เรากดมอบเงินไม่ได้จริงๆเนี่ยเราเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
อ่านะ เอ้ย โอเคโอเคงั้นนายมอบเงินไม่ได้เราก็ไม่มอบรถให้นายแล้วละโอเคไม่เป็นไร
โอเคนาย
โอเคโอเคเจอกัน ไปไส้เฮีย ไปดิพอดีรถเราพังอ่ะ ไปได้เปล่า
ฮะ
ไปด้วยไปด้วยพอดีรถเราพัง
ไม่ได้ไม่เอา
โอ้ไปด้วยไปด้วยมันน้ำมันหมดเดี๋ยวไปด้วยไปด้วย
โอ้ ย
มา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 ปลดล็อกหน่อย เสร็จกูแล้วมึง ใช่ไหมที่เราจะรักกัน ใช่ไหม ใช่ไหม
หนูฟ้องแอดแน่หนูแคปไว้
อย่าฟ้องแอดได้ไหม ทำไมต้องแกล้งแอดด้วยเราแค่เล่นด้วย
เอาคืนมา
เอามา500แล้วจะคืนรถให้500 500พอ เดี๋ยว500หนูร้องไห้ให้พี่ดูหน่อยเดี๋ยว ร้องไห้ให้พี่ดู <laughs> แล้วร้องไห้พี่ดูแล้วร้องไห้พี่ดูก่อน
เอามา
เออเดี๋ยวพี่ให้ร้องไห้พี่ดูซิแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมันว่ะ ร้องให้พี่ดูหน่อยแล้ว
หนูกระทืบรถพี่พังแน่
มันกระทืบไม่ได้มันต่อยไม่ได้ เอ้ยไม่ต่อยไม่ต่อยรถพี่ได้อ่ะพี่คืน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  อ่ะมามามา
เจ้าเอาคืนมา
มามามา
เอาคืนมา
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง พี่คืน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 ละอ่ะมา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 เนี่ย มานี่มานี่ไม่พี่คืนละไม่ร้องไห้ร้องไห้ไหมเนี่ยอ่ะพี่คืนละ
มา
พี่อ่ะพี่คืนแล้วนี่ไง เด็กจะร้องไห้อย่างเงี้ย